สวัสดีครับสำหรับ EP นี้ผมจะพาเพื่อนๆมา ซื้อเหรียญนะครับ ชิบะนะครับในแอปของ Binance นะครับเพื่อมาเก็บไว้นะครับ เพราะว่า สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเหรียญชิบะราคาร่วงลงมาอย่างหนักนะครับ ผมจะทำการซื้อเก็บไว้นะครับ ถ้าเกิดราคาเหรียญมีการปรับขึ้นไปนะครับ ก็จะสามารถทำกำไรได้นะครับ สำหรับวิดีโอนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการซื้อเหรียญชิบะนะครับ ตั้งแต่ขั้นตอนการเติมเงินแล้วก็จนสามารถซื้อเหรียญเองได้นะครับในแอป Binance นะครับวิดีโอนี้ไม่ได้มีการเชิญชวนหรือว่าแนะนำในการลงทุนแต่อย่างใดนะครับ เพียงแต่แค่แนะนำขั้นตอนหรือว่าวิธีการซื้อเหรียญนะครับแอป Binance เท่านั้นนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงควรศึกษาให้ดีก่อนลงทุนนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับล็อกอินแล้วก็ใส่ ID Password นะครับเข้ามาที่แอป Binance นะครับหลังจากที่เพื่อนๆได้ทำการสมัครสมาชิกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เข้ามาได้เลยนะครับ เข้ามาที่ Binance แล้วมาที่หน้าหลักนะครับ หน้าหลักของแอป Binance นะครับจะเป็นแบบนี้นะครับ เลือกที่เมนูเพิ่มเติมนะครับ ตรงกลางหน้าจอครับมุมขวานะครับ กดเข้ามาได้เลยครับ แล้วจะมีเมนู P2P นะครับ ตรงนี้นะครับ P2P กดเข้ามาที่เมนู T2P ได้เลยนะครับ เพื่อทำการซื้อ USDT นะครับนี่ครับข้างบนจะเป็นนามสกุลต่างๆ ของเหรียญต่างๆนะครับ ก็จะมี USDT BTC BUSD BNB ETH นะครับ แต่ตอนนี้เราจะซื้อ USDT ครับ กดเลือกที่ USDT ครับ ข้างล่าง USDT จะให้ใส่จำนวนเงินที่เราต้องการเติมเข้าไปนะครับ กดที่จำนวนได้เลยนะครับ ผมจะเติม 10,000 บาทนะครับ เพื่อซื้อชิบะนะครับ ก็ใส่ 10,000 เข้าไปได้เลยครับ แล้วกดยืนยันครับ นี่ครับ นี่ก็จะเป็นร้านค้าต่างๆนะครับ เห็นไหมครับ รับเติมเงินตั้งแต่ 5,000 เนี่ยครับ คนบนสุดนะครับ TN Trading นะครับ รับเติมตั้งแต่ 5,000 บาทถึง 26,000 บาทนะครับ คนที่ 2 โอนไวอยู่ตลอด ก็รับเติมตั้งแต่ 10,000 ถึง 119,000 นะครับ ผมจะเลือกคนแรกนะครับ กดซื้อได้เลยนะครับ เขารับซื้อ ที่ 5,000 ถึง 26,000 นะครับ ผมจะซื้อ 10,000 กดซื้อได้เลยนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาคนที่ 2 ก็ได้ครับ นะครับ ด้านบนจะมีให้เลือก Fiat แล้วก็คริปโตนะครับ เราจะเลือก Fiat นะครับ แล้วก็ใส่จำนวนเงินเข้าไป 10,000 บาทนะครับ นี่ครับ เติมเงินเข้าไป 10,000 บาท จะได้จำนวนคริปโต 292.14 USDT นะครับ เราจะเติมเงินไทยเข้าไปเพื่อแลกกับ USDT นะครับ แล้วเราจะเอา USDT ไปซื้อเหรียญต่างๆ ในแอป Binance นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Shiba BTC ETH นะครับ กดซื้อได้เลยนะครับ หลังจากกดซื้อแล้วก็จะเด้งเข้ามาที่หน้าจอนี้นะครับ ในการสร้างออเดอร์นะครับ ในการซื้อขายนะครับ กับเจ้านี้นะครับ เราอาจจะทักหาเจ้าของร้านก่อนก็ได้นะครับ ว่าพร้อมไหม พร้อมที่จะโอนเหรียญมาให้เราไหมนะครับ หลังจากที่เราโอนเงินแล้วเราก็กดทักแชทเข้าไปได้เลยครับ พร้อมไหม เห็นไหมครับ เขาบอกว่าพร้อมแล้วนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราก็กดกากบาท แล้วก็ไปที่หน้าชำระเงินได้เลยนะครับ มุมขวาล่างปุ่มสีเหลืองนะครับ ก็จะมีชื่อนะครับ นามสกุลของ ผู้ที่เราจะโอนไปนะครับ แล้วก็เลขบัญชีนะครับ ธนาคารนะครับ แล้วก็กด Copy เลขบัญชีได้เลยนะครับ แล้วเราก็จำชื่อของคนที่เราจะโอนไปนะครับ แล้วก็ธนาคารให้ได้นะครับ หลังจากโอนแล้วเรามากดที่แจ้งผู้ขายด้านล่างนะครับ ขั้นตอนนี้ผมจะทำการโอนเงินนะครับ ไปให้คนนี้นะครับ หลังจากทำการโอนเงินแล้วนะครับ ก็กดปุ่มโอนแล้วแจ้งผู้ขายสีเหลืองด้านล่างเลยนะครับ แล้วเราก็ รอทางร้านเขาตรวจสอบนะครับ ตรวจสอบการโอนเงินของเรา ถ้าทางร้านเขาได้รับการโอนเงินจากเราแล้ว เขาจะโอนเหรียญ USDT มาให้เราครับเนี่ยครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เข้ามาที่บัญชีของเรานะครับ เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับในการซื้อเหรียญนะครับ เราอยากรู้ได้อย่างไรว่าเหรียญ USDT เข้ามาอยู่ในบัญชีของเราแล้ว เรามาที่เมนูกระเป๋าเงินด้านล่างขวานะครับ แล้วเรามาที่ Funding นะครับ เมนู Funding ด้านบนครับ เห็นไหมครับ ด้านล่างจะมีจำนวนเหรียญนะครับ เราจะได้ USDT มาแล้วนะครับจำนวน 293.08 เหรียญนะครับ หลังจากนี้เราจะกด โอนนะครับ กดโอนจากกระเป๋า Funding นะครับ นี่ครับ จะมีให้เลือกจาก Funding นะครับ ถึง Spot นะครับ เราต้องโอนจากกระเป๋า Funding มาที่กระเป๋า Spot นะครับ แล้วก็ตรงนี้เลือก USDT ครับ เพราะว่าเราซื้อเหรียญ USDT มานะครับ โอนจาก Funding มา Spot เหรียญ USDT จำนวนเท่าไหร่นะครับ ผมใส่สูงสุดเลยนะครับ 293 นะครับ USDT ที่เราได้ทำการซื้อมาเมื่อสักครู่ ถ้าโอเคแล้วกดยืนยันการโอนเลยนะครับ ก็จะโอนจากกระเป๋า Funding มาที่ Spot นะครับ เพื่อนำไปซื้อเหรียญต่างๆนะครับ ในแอป Binance นะครับ กดยืนยันได้เลยนะครับ หลังจากกดยืนยันแล้วที่ Funding เราไม่มีเหรียญ USDT แล้วนะครับ เรา มาดูที่กระเป๋า Spot นะครับ เลือก Spot นะครับ เห็นไหมครับ เหรียญ USDT ของเรามาอยู่ที่กระเป๋า Spot แล้วนะครับ หลังจากนี้เราก็ทำการซื้อเหรียญชิบะได้เลยนะครับ เราก็มาที่เมนูตลาดด้านล่างนะครับ เลือกเหรียญที่เราต้องการซื้อนะครับ นี่ครับ ผมจะซื้อชิบะ USDT นะครับ ด้านบนนะครับ รองจากเหรียญ Dogecoin นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ 4,000 นะครับ ผมกดเข้ามาที่ชิบะ USDT ได้เลยนะครับ หลังจากนั้นกดซื้อครับ ตรงนี้จะมีให้เลือกนะครับ มี Limit มี Market มี Stop Limit นะครับ ผมจะเลือก Market นะครับ แล้วก็จำนวนที่เราต้องการซื้อ ผมจะซื้อทั้งหมดเลยนะครับ 293 USDT นะครับ กด 100% ตรงนี้ครับ เราต้องการซื้อเหรียญชิบะ 293.25 USDT นะครับ ที่เราทำการเติมเงินเข้าไปแล้วกดซื้อปุ่มสีเขียวได้เลยนะครับ ตอนนี้ระบบได้ทำการซื้อเหรียญชิบะไปเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับ เหรียญชิบะก็เข้ามาอยู่ในบัญชีของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ 7,327,600 ชิบะนะครับ มาอยู่ที่เราแล้วนะครับ เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับในการเติมเงินนะครับเข้าสู่แอป Binance แล้วก็นำเงินที่เราเติมเข้ามาซื้อเหรียญชิบะนะครับ ยังไงเพื่อนๆก็ลองศึกษาเพิ่มเติมดูได้นะครับ ผมก็เป็นมือใหม่เหมือนกันนะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับการติดตาม แล้วมาเจอกันใหม่ใน EP หน้าครับกับผม TONWUT ครับ ขอบคุณครับ